จับยาก งานนะครับ นี่มาสวยๆครับ อืมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เหมือนปรากฏเลยรุ่นรุ่น รุ่นนานปรากฏอีหลีโอ้โห สวัสดีครับ นี่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ในพันใหญ่ตอนเช้าๆครับผม นี่พบกับผมครับอยู่ที่แม่น้ำปราจีนบุรีคือเก่านะพี่น้องพามายามเบ็ดราวปลาม้านะครับ สภาพแจ้งแล้วนะครับเมื่อกี้ผมเบิ้งมาแล้วสามล่าวนะครับพี่น้องมีแต้มหนึ่งครับผมนี่ ประมาณใส่นะจากซีโร่ครับมาถึงก็เกือบเกือบซีโร่นะ เปิดกล้องบติดนะครับเปิดจังไดกับบติด เนี่ยพอเก็บเบ็ดเสร็จแล้วผมมาเบิ้งไหมครับถอดถอดธาตุแล้วใส่ไม้ค่อยติดนะครับนี่ เก็บมาแล้วนะครับสามเรามันนี้ใส่ไว้ร้อยหลังนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปยามต่ออีกนะครับเพื่อที่มีแต้มบ่ นะครับ ไปเดี๋ยวพายามเล่าที่สี่ครับ ยามมาสามล่ามีหมาแต้มหนึ่งละ แต่นี้จะมีตัวไหม ใช้สับมองเกานะครับอาทิตย์ก่อน อาทิตย์ก่อนในตัวนี้นะครับได้โลแปดมันมาสับมองเกาหมดเลยนะครับ จากเมื่อวานนี้ขึ้นไปทางเหนือ ได้ตัวสามโลมาตัวหนึ่งเกือบแห้วนะครับ ก็ดูใส่มืออ้าวมีตึกๆครับพี่น้อง มีตึกๆนะครับแต่ตัวไม่โตนะครับ มันจะไซโลไหม เหยื่อที่ใส่นะครับเป็นกุ้งนะครับกุ้งกามกามตัวเท่านิ้วมือนะครับพี่น้อง อ่ะ มีตึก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 มือนะครับหลังจากปิดกล้องเมื่อกี้เก็บได้สองหลังนะ มีตึกตึกมือครับ ใส่โล่ปะ แต้มสวยไหม โอ้ยโอ้ยเบียดปาก แต่งามอยู่นะพี่น้องนะแต่เป็นปลามานะ อาจจะสองโลนะบ่ นักก้อนหินด้วย <laughs> กะบ่ถือครับนักหิน แต่มีปลาแน่นอนนะครับไม่รู้ปลาอะไร ปึ๊ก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 เหมือนปรากฏเลย ลุ้นกันครับ ลุ้นกัน ปรากฏจริงๆอืม นี่ครับ กดไซส์งามๆสี่ขีด อืม ภาษาดีใจ ประมาณกับไซโล่แล้ว กดเหลืองไซส์งามๆสี่ขีด <laughs> หมดละ เออ เนื้อประมาประมา ไปความยาวเล่าที่หกครับ มันจะมีดึงนะครับเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวมันหินกระตุก <laughs> เล่าที่หาเมื่อกี้กับยามากนะครับบดบดมีตัวเลย เดี๋ยวเบิ่งเล่าที่หกครับ ดึงเสียงเมื่อกี้มันจะมีตึกๆนะ หรือจะเป็นหินก็ได้ หินที่เขาทวงขวดนะครับแต่มาลุ้นกันว่าจะใช่หรือไม่นะครับ ภาวนาให้ใช่นะครับหินหรือเปล่า นี่ครับบางทีก็อาจจะเป็นหินนี่ก็ได้ ภาวนาให้ปลาม้าให้ปลาม้านะ ปลาม้าให้ปลาม้า โอ้โหติดต่อแล้ว ติดต่ออย่าบอกนะป่าติดต่อแล้ว มันดึงไกลจังเลยเอาละไกลแล้วไกลแล้วตึกแล้ว เอ้ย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 ใส่งามครับ ใส่งามใส่งาม ภาวนาให้เป็นปลาม้านะ มาเสสวยๆนะ ไม่ใช่ไอ้ไกลนะ โอ้ดึงไกลเลยดึงเกลือคน ถึงแต่ต้นล่านะจะใสงามนะครับ อยู่ไหนอยู่ไหนยังไม่ถึงอีก เหมือนประมาเลยนะ เหมือนประมาเลยนะ เอ้ยเหมือนปรากฏเลยนะ เอาแล้วเอาแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วรุ่นกัน ยังมาถึงอีกโอ้โห ยังมาถึงมาถึงมาถึง เอาปลาขึ้นก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันไปติดต่อ ดึงเงินปรากฏเลย อืมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดึงเงินปรากฏเลยรุ่นรุ่น รุ่นนานปรากฏอีหลีโอ้โห ปรากฏใส่สองครับ โอ้รุ่นเป็นประมาณมาดึงตั้งแต่ไกลตั้งแต่หัวเล่าเลยไหม กดใส่สองครับ โอ้ดึงจากหัวเล่ามาเลย มาเอาตัว โอ้ มาใส่สองครับดึงแต่หัวเล่าว่าแล้วดึงไกลๆนี่ มีเขาละ อ่ะเก็บครับผม แล้วนี่สรุป ปรากฏใหญ่ตัวหนึ่ง มีกินอีกตัวหนึ่งครับนี่ข้างนี้ เล่าที่เจ็ดครับเมื่อกี้ยาวยำเล่าที่หกมาว่ามีตัวเลย โอ้ปรากฏ จริงๆโอ้ยคางหางแดง ปรากฏข้างครับ คางหางแดงครับผม นี่เดี๋ยวปล่อยนะครับรุ่นเนี่ย เออเบ็ดต่ำเลย นี่เลยครับคางหางแดงครับผมเดี๋ยวปล่อยไป อ่ะ มาถึงรอบสุดท้ายนะครับเมื่อกี้เด็ดปลามามาตัวหนึ่งพี่น้อง ใส่หกขีด นี่หกขีด บริไทยครับเสียงวัดเพิ่นเปิดพระเทศนะครับบได้บนนี้มีดึงตัวหนึ่งผมนี่รอบสุดท้ายแล้วจะหมดแล้ว ต้องใส่เป็นปลามา เออปลากดหรือเปล่า ดึงเหมือนปลากดนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องปลานี่ดึงเหมือนปลากดเลยนะ ปรากฏอีกแล้ว โอ้โห ตกน้ำแดงปรากฏระวาดครับ นี่ครับผม กดไซโลมันมันครับ โอ้มาถึงโลดี เจ็ดแปดขีดครับ ปรากฏอีกหนึ่งตัวไซส์งามๆ ภารกิจหาปลามามันนี้ใช้ได้ตัวเดียว อ่ะมาถึงหน้าท่านะครับลงผลงานของเราครับวันนี้ นี่ครับไอ้ม้าไซส์ใหญ่ๆหนึ่งตัว กดใหญ่ๆหนึ่งตัวนะครับ คนเล็กอีกสองประมาณน้อยอีกสองนะครับผม เดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูนะครับประมาณตัวนี้ได้เท่าไหร่อีกกดตัวนี้หนักเท่าไหร่นะครับ มันนี้เดี๋ยวซ้ำนี่ละพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่นะครับยังมันๆอยู่ เกือบไม่ได้ตัว เดี๋ยวผมสั่งให้เบิ่งครับ อ่ะเดี๋ยวมาสั่งปลาม้าก่อนนะครับตัวนี้ได้เท่าไหร่ ค่าน้ำมันของเราวันนี้ ปุ๊บ น้ำหนักห้าโลนะครับ พี่น้อง น้ำหนักบนนิ่งนะครับได้หาโลเมื่อกี้ นึกว่าสี่โลนะครับได้หาโล เดี๋ยวมาเบิ่งปลากดกันครับ กดตัวนี้ได้เท่าไหร่ ไม่นิ่งเลย กดตัวนี้เดี๋ยวโลเก้านะครับ นี่ กิโลเก้าขีด นะครับ เกือบสองโลพี่น้องกดไงครับกินกุ้ง เห็นมาเราห้าโลนะครับกด โลเก้านะครับ ฮะมันมาแล้วครับวันนี้เด็กค่า เงียค่าน้ำมันรถด้วย เมื่อวานนี่เสมอทุนเลยเมื่อวาน ไปครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านครับผมที่ติดตามรับชมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ